สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อัปเดตสินค้าหน้าร้านนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็พามาชม แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะคะสำหรับตัวนี้ สี่สิบห้า แรงม้า อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา สี่สิบห้า แรงม้านะคะ ดี ไอ สภาพดีๆ พร้อมใช้งานก็ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้สภาพเดิมๆเลยนะ สภาพเดิมเลย มาพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าสอง มีเล่มทะเบียนพร้อมเลย หน้าไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชั่วโมงการทำงานนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะ แบบเครื่องยนต์เป็นดีเซล สี่สูบตั้ง Indirect Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำนะคะ ตัวนี้จำนวนเกียร์ แปด เกียร์เดินหน้า สี่ เกียร์ถอยหลังพวงมาลัย power นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้เนาะ พร้อมใช้งาน มาพร้อมอุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ใบมีดเดินดินหน้าอุปกรณ์ชิ้นที่สองนะคะ เป็นผานพวนนะคะ เป็นผานพวนยี่ห้อฮุย ผานหกใบนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ชิ้นที่สาม เป็นโรตารี่ขนาด หนึ่งเมตรแปดสิบเซนตราช้างเลยนะคะ ขึ้นรูปตามนี้เลยนะคะ ผานพวน ใบมีดเดินดินหน้า แล้วก็โรตารี่นะคะ ได้ไปก็ครบเลยนะ ได้ไปครบเลยนะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้น เดี๋ยวหนูแจ้งราคาเลยสำหรับตัวรถนะคะ เพราะอุปกรณ์ตามที่หนูแจ้งเลย สาม ชิ้นนะคะ จะอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยเนาะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วันเลย ตัวนี้ราคานี้นะคะ สองแสนเก้าหมื่น บาท เป็นราคารับหน้าร้านนะคะ ไม่ได้รวมส่ง หรือว่าอยู่ไม่ได้ไกลจากกำแพงนะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็เดี๋ยวทางร้านส่งให้ได้ ส่วนพี่ๆท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่านั้นเนาะ อยู่ไกลๆเลย เดี๋ยวทักมาพูดคุยในส่วนของค่าขนส่งกันได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งแปดหก ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งานสภาพเดิมๆ ขอขายตามสภาพนี้เลย ระบบการทำงานทุกจุดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ก่อนมาโทรแจ้งกันก่อนนะ จะมาชมสินค้าหน้าร้านโทรแจ้งกันก่อนนะ ว่าจะมาชมคันนี้ตัวนี้นะคะ วันและเวลาไหนเพื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเวลานะคะ ฝากไว้ด้วย แอล สี่ห้าศูนย์แปด ตัว ดี ไอ นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ ไอ ดี ไลน์ ทักมาขอรูปขอคลิปเพิ่มเติมกันได้นะคะ ราคานี้น่ารักมากๆเลย สองแสนเก้าหมื่น บาทนะ ได้ไปอุปกรณ์ สาม ชิ้น ยางสวยนะ ยางสวยหมดเลยทั้ง สี่ เส้นอุปกรณ์ครบเลย สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกัน แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ